สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุธีครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA นะครับเป็นผู้ให้บริการพลังงานไฟฟ้าและธุรกิจเกี่ยวเนื่องอย่างครบวงจรในพื้นที่ 74 จังหวัดทั่วประเทศ ในโอกาสครบรอบ 62 ปีของการดำเนินงานนะครับ PEA ในฐานะองค์กรรัฐวิสาหกิจ ยืนยันครับที่จะมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านพลังงานไฟฟ้า เพื่อให้ตอบโจทย์นะครับต่อความต้องการใช้พลังงานของโลกยุคใหม่ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแถลงผลการดำเนินงานที่ผ่านมารวมทั้งเป้าหมายและวิสัยทัศน์ในช่วง 10 ปีข้างหน้าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ใช้ไฟฟ้ากว่า 20 ล้านรายในพื้นที่ 74 จังหวัดทั่วประเทศเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 62 ปีซึ่งตรงกับวันที่ 28 กันยายน 2565 โดยตลอดระยะเวลา 62 ปีที่ผ่านมา PEA นะครับยังคงรักษามาตรฐานงานบริการด้านพลังงานไฟฟ้าและตอบโจทย์ความพึงพอใจของผู้ใช้ไฟฟ้าทำให้ PEA ก้าวสู่การเป็นองค์กรชั้นนำที่ทันสมัยในระดับภูมิภาคโดยยังคงมุ่งมั่นให้ประชาชนมีไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึงตามนโยบายการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาลและยุทธศาสตร์กระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะความต้องการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่การเกษตรการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนซึ่งปัจจุบันแล้วเสร็จ 21 จังหวัดช่วยเสริมสร้างทัศนียภาพแหล่งท่องเที่ยวให้สวยงามมากยิ่งขึ้น สำหรับเป้าหมายในอนาคตของ PEA นะครับจะยกระดับการให้บริการเป็น Digital and Green Grid ระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมรณรงค์นะครับให้ทุกภาคส่วนช่วยกันประหยัดพลังงานและส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนมากขึ้นและเร่งขยายสถานีบริการ PEA Volta Charging Station ให้ครบ 1,068 สถานีภายในปี 2570 รวมทั้งสนับสนุนการติดตั้ง PEA Volta DC Wall Charge เครื่องอัดประจุไฟฟ้ากระแสตรงขนาด 25 กิโลวัตต์ในครัวเรือนและพื้นที่สาธารณะเพื่อรองรับการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้า
เพื่อเป็นหมวกองค์กรที่มีประสิทธิภาพ มีการบริการที่รวดเร็ว และทันสมัยนะครับ ตอบสนองเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปและความต้องการของผู้ใช้ไฟไม่มีที่สิ้นสุด โดยไม่หยุดยั้งเช่นเดียวกัน ว่าตัวมาสคอตตัวนี้ซึ่งเรียกว่าน้องหวัดดีเนี่ยจะเป็นตัวแทนและเป็นตัวสื่อสารให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นอย่างดีครับ
พร้อมกันนี้นะครับในโอกาสครบรอบ 62 ปีของ PEA ก่อนจะก้าวสู่ปีที่ 63 จึงขอเชิญชวนประชาชนผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรม PEA Mini Marathon 2022 วิ่งสนุกทั่วไทยไปได้ทั้งปีกับ 5 เส้นทาง 5 จังหวัด สมัครออนไลน์ได้นะครับที่ www.peaminimarathon.com พร้อมกับสัมผัสความน่ารักของมาสคอตหวัดดีนะครับที่จะมาสร้างสีสันในการออกสตาร์ทเส้นทางแรกในวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายนนี้ณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครอีกด้วยครับ
ตลอดระยะเวลา 62 ปีที่ผ่านมานะครับ PEA สามารถคว้ารางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จต่างๆ มากมาย ถือเป็นองค์กรนะครับที่สามารถปรับทิศทางการทำงานและการบริการให้ทันสมัยก้าวทันต่อสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญครับในวันนี้นะครับพนักงานทุกคนพร้อมแล้วครับที่จะนำพาองค์กรเดินหน้าสู่ความยั่งยืน บริการที่ดีแก่ประชาชน และสร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้ารองรับการพัฒนาประเทศต่อไปครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ